ชาวราศีกันย์นะฮะดาวอังคารเขาย้ายแล้วนะครับเป็นดาวแรงฮะดาวสำคัญครับเขาให้โชคให้ลาภนะครับให้โชคให้ลาภในมุมต่างๆเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังว่าโชคลาภมาจากไหนบ้างแล้วก็หาได้ที่ไหนอย่างไรบ้างนะฮะหรือใครให้โชคลาภนะครับ ตั้งแต่วันที่19ตุลานะครับมาจนถึงวันที่25มกรานะฮะปกติเนี่ย ดาวอังคารเขาย้ายทีเขาให้ เรียกว่าให้คุณให้โทษนะ45วันนะฮะแต่รอบนี้ฮะเขาคูณ2ให้เป็น90วันนะครับเขาเติม แพ็กเกจให้นะฮะก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดาวให้คุณนะฮะ โอเคครับหนึ่งในราศีที่มี ความโดดเด่นนะครับ คือดาวอังคารย้ายเนี่ยดีมากๆเลย คือกันเนื่องจากว่าดาวอังคารมาอยู่ในตำแหน่งโชคลาภนะครับมันมีโชคลาภจากหนึ่งบางคนเรียกว่าเดินทางนะฮะถ้าใครช่วงนี้หรือทำงานอะไรเกี่ยวข้องกับการเดินทางจะดีมากๆนะครับ ฉะนั้นจะสมมุติว่านั่งทำงานมาโต๊ะกับออกนอกสถานที่ถ้าใครที่เลือกได้นะครับก็เลือกงานที่ต้องออกงานข้างนอกมีการออกอีเวนต์หรือ รายรับต่างๆช่วงนี้นะครับต้องบอกว่ามันมีดวงโชคฟลุกๆเข้ามาด้วยนะครับ มันมีนัยยะอย่างครับช่วงนี้คือ ถ้า มันตามตำรานะดาวอังคารมาจากเรือนภพมรณะหรือแล้วก็มาจากเรือนภพสาชะ ได้โชคลาภจากมรดกได้โชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้โชคลาภจากแดนไกลได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะฮะแต่เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับถ้าแนะนำสูว่าไป ต่างจังหวัดไปต่างประเทศหรือว่าไปที่ไหนไกลๆนะฮะเขาว่าเสี่ยงโชคจากแดนไกล ก็อาจจะซื้ออะไรติดมือนะครับ ว่าไปนะฮะแล้วแต่บางคนมันก็มีนะฮะช่วงนี้จากนี้ไป3เดือนนะครับก็คือ90วัน เผื่อว่า วันหยุดวันไหนจะไปไหนไกลๆนะฮะก็ซื้ออะไรทิ้งๆไว้นี่ยกตัวอย่างนะครับแล้วก็ประการต่อมา ดาวอังคารโคจรเป็นนิจนะฮะ เรียกว่าโชคลาภจากความเสียหายมันคืออะไรไหมฮะ คือสมมุติว่า มีใครจ้างงานเรานะฮะ เป็นงานที่แบบคนอื่นเขาทำไม่ได้ คนอื่นเขาทำแล้วเสียหายหรือว่าคนอื่นเขา ทำแล้วมันมีปัญหางานเขาล้นมือนะฮะเขา จะต้องหาวิธีตัดงานมาให้นะครับเราก็รับได้นะ เอามาทำนะครับงานที่คนอื่นเขาทำไม่ได้งานที่ มีปัญหาในมุมต่างๆนะครับ บางทีเราอาจจะเห็นว่าโอ้โหทำไมเวลามันกระชั้นจังเลยฮะ เพราะว่างานแบบนี้แหละคือได้โชคลาภอาจจะเป็นเงินเป็นเครดิตเป็นชื่อเสียง เป็นสิ่งดีๆนะฮะที่มอบคืนมาให้เรานะฮะมันจะแปลรูปเงินทองหรือสินทรัพย์หรืออะไรก็ตามก็ อย่างน้อยก็มีคำว่าได้นะครับฉะนั้น ก็แนะนำนะฮะว่าจากนี้ไป ถ้าเป็นไปได้นะครับจังหวะดาวมันเด่นเรื่องของการหมุนเงินจังหวะดาวมันเด่นเรื่องของการทำงานในรูปแบบต่างๆในรูปแบบใหม่ๆนะครับ แล้วก็ถ้าใครใช้ไว้วาน ให้ ช่วยงานนี้หน่อยโอ้งานนี้มีปัญหา รับไหม ทำนะครับรับมานะถ้าสมมติว่างานไหนที่คนอื่นทำไม่ได้หรืองานไหนที่มีปัญหาครับเนี่ยคือจังหวะดาวที่เป็นโชคลาภเพราะว่าโชคเนี่ยมันแปลงได้หลายแบบ เป็นเงินกันแหละถ้ามองตรงๆบางงานฮะหรือเป็นทรัพย์สินสิ่งของโอเคได้เป็นเขาของเครื่องใช้เป็น connection อะไรบางอย่างแทน หรือเป็นความประทับใจของผู้ใหญ่หัวหน้าที่ วานให้ช่วยเรื่องยากๆแล้วเราก็ทำได้เฉยเลยนะฮะ มันก็เป็นเครดิตแล้วก็เป็นสิ่งที่ประทับใจนะครับนี่คือจังหวะที่มันจะเกิดขึ้นนะครับในช่วงจากนี้ไปนะฮะเอาเรื่องยากๆมาทำเอาเรื่องมีปัญหามาทำเอาเรื่องที่คนอื่นทำไม่ได้มาทำ มันก็เหนื่อยหน่อยแหละนะฮะเพราะว่า งานชิวๆแทนที่จะรับเยอะๆมันจะได้สบายๆกลายเป็นว่างานชิวๆโอเคก็รับไปด้วยแล้วก็งานที่มีปัญหาเอามาทำด้วยก็ได้นะครับพอเห็นภาพนะฮะ แล้วก็บางคนนะครับจริงๆมันเด่นนะฮะใครที่ค้าขายประเภทขายของมือสองหรือว่าของที่ คนอื่นเขาไม่ค่อยเห็นคุณค่านะฮะเอามาขายบางทีถ้าดาวแบบนี้นะฮะ บางคนที่เขาพอจะรู้ดวงเขาเอาของในบ้านนะฮะบางอย่างที่แบบโอ้มีซ้ำแล้วหรือมีเยอะแล้วนะฮะโอเคขายนะครับเอาเงินเอามาหมุนทำกำไรแปลงสินทรัพย์เป็นทุน ไม่ได้เดือดร้อนนักแต่โอเคดาวมันเด่นมันก็ตั้งราคาสูงๆหรือว่า ได้ราคาที่พอใจนะครับมันก็ได้นะครับอยู่ที่ว่าเรา จะทำอะไรนะฮะเพราะฉะนั้นอย่างน้อยก็ให้รู้ว่ามันมี เงินพิเศษเข้าแน่มันมีโอกาสทำใหม่ๆเข้าแน่ดาวอังคารนะครับเจ้าเรือนสหชะ โคจรนะครับมาอยู่ในตำแหน่งลาภะนะครับ รู้ว่าการเข้าสังคมการออกงานการเดินทางหรือ การพบปะผู้คนหรืองานที่ต้อง แก้ปัญหานะครับนี่คือเส้นทางการเงินจากนี้ไปนะครับเราลองเอาไปเปรียบเทียบเรียกว่าไปประยุกต์นะฮะไปเปรียบเทียบไปประยุกต์ ให้เข้ากับอาชีพหรือว่าสายงานของเรานะฮะเพราะว่าถ้าจะมาเจาะ ว่าบางคนเป็นราศีกันย์แต่การราชการการรัฐวิสาหกิจการฟรีแลนซ์การ work from home อยู่บ้านหรือว่าการทำงานใช้แรงงานทำงานอยู่โรงงานอะไรกันนะมันก็แตกต่างกันนะครับแต่เพื่อนลองนำที่ผมบอกไปทั้งหมดนะครับ ไปประยุกต์ดูว่าถ้ามันเข้ากับงานเรางานแบบนี้จะมีลักษณะแบบไหนนะครับ แล้วก็ประการต่อมานะฮะช่วงนี้ เป็นช่วงที่ เดินทางนะฮะหรือว่าถ้ามี การทำอะไรยุ่งๆเหนื่อยๆเยอะๆนะฮะนี่คือเงินนะครับมันเพราะอะไรเพราะว่าดาวอังคารมันเป็นเรียกว่าเทพแห่งสงครามนะครับเมื่อโคจรไปอยู่ในตำแหน่งโชคลาภนะครับ มันไม่ใช่งานแบบไม่ใช่ดาวชิวๆ เทพแห่งสงครามมันก็ต้องรบพุ่งมันแปลว่าถ้าช่วงนี้เหนื่อยๆเยอะๆนะครับดีฮะมันเป็นเข้าจังหวะเรื่องของโชคลาภจะเข้ามานะครับ การเจรจาติดต่อต่อรองสำเร็จนะถ้าว่าไปนะครับในช่วงนี้ มุมดาวเกี่ยวข้องกับปากเป็นเอกเรียกเป็นโทนะฮะจะพูดคุยถ้าจะทำกิจกรรมอะไรเกี่ยวข้องเงินทองมันก็มีดวงสำเร็จครับ จังหวะดาวมันดีอย่างนะฮะ คือ ถ้าไปไหนมันมีเหตุนะถ้าไปไหนแบบไกลๆนะฮะหรือว่าต้องมีการเดินทางไกลๆหรือถ้าทำงานประเภทแบบนำเข้าส่งออกอันนี้ดีทำงานประเภทแบบทำงานกับต่างประเทศหรือบริษัทชาวต่างชาติดีทำงานประเภทแบบ โซเชียลนะฮะหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับ network เกี่ยวกับออนไลน์นะครับ จังหวะดาวแบบนี้มันเด่นนะฮะก็สามารถทำได้นะครับลองนำไปพิจารณาดูนะฮะว่า เราทำอะไรได้บ้างนะครับ บริษัทชาวต่างชาติหรือว่า ขายของมือสองก็ได้หรือขายของที่เรามีอยู่แล้ว ก็เอามาปล่อยซะให้แปลงเป็นเงินทุนซะ หรือทำงานประเภทแบบ อยู่ในโลกออนไลน์ทั้งหลายนะทุกรูปแบบนะครับขายของออนไลน์หรือมีสินค้าอะไรก็ตามจะมาโปรโมทนะครับใน เส้นทางออนไลน์นะฮะในรูปแบบต่างๆก็มันจะมีแนวโน้มแต่ไม่ใช่ว่า เอาของไปโปรโมทนะครับปุ๊บนะฮะแล้วก็พรุ่งนี้รอเอาเงินเข้าเลยบางทีมันต้องใช้เวลาถูกไหมฮะทุกอย่างมันต้องมีเวลาของมันนะไม่ใช่ว่าดาวย้ายปึ้ง แล้วก็รอวันสองวันให้มันดีเลยมันยากนะครับเพราะว่า ดาวนี้มันอยู่ตั้ง90 วันนะฮะมันก็มีเรื่องวุ่นๆตามภาษาที่ดาวมันอยู่แหละเขาเรียกว่าดาวโคจรวิปริตด้วยนะครับฉะนั้นก็ต้องบอกว่าโอเคเงินเข้ามากขึ้นกว่าเดิมแน่โอกาสจังหวะใหม่ๆมาเข้ามากกว่าเดิมแน่ หรืองานที่คนอื่นทำไม่ได้นะฮะก็จะแนะนำให้เราทำผมก็ แนะนำนะว่าโอเคทำได้ทำได้ดีครับแล้วก็งานที่มีปัญหาร้อนๆเร่งเร่งด่วนๆงานเผือกร้อนนะครับ ที่แบบโปรไฟไหม้นะฮะบางทีเราอาจจะเคยได้ยินไหมฮะว่า หัวหน้า รับงานมานะฮะแล้วไม่ยอมผ่องถ่ายงานให้ลูกน้องนะครับ แล้วพอถึงเวลาใกล้จะจวนตัวแล้ว อยู่ๆปล่อยงานให้ทุกคนทำหมดเลยนะครับนี่ฮะงานไอ้ตัวแบบนี้แหละสร้างชื่อให้เรานะ ถึงฟังแล้วเครียดโอ้ทำไมเวลามีแค่นี้นะ เอางานมาตั้งนานแล้วไม่ยอมปล่อยงานอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแต่กลับสร้างชื่อแล้วนะฮะฉะนั้น ลองดูนะครับ เส้นทางส่วนใหญ่จะเป็นเงินทองโชคลาภนะฮะและความเหนื่อยคุ้มค่ารอบนี้คุ้มค่าแน่นอนถ้ามีไอเดีย เก่าๆที่เคยคิดเคยอยากทำอะไรมาก่อนนะฮะช่วงนี้หยิบจับขยับขยาย ลองมาทำให้เป็นรูปธรรม หรือหาข้อมูลเพิ่มเติมสิเผื่อจะเอาไปสร้างเป็นเส้นทางการงานใหม่หรือเส้นทางการเงินใหม่ๆได้นะครับนี่ฮะไอเดียเก่าๆโปรเจกต์เก่าๆที่เคยคิดเคยค้างคาหรือทำไปส่วนหนึ่งแล้วแล้วก็พักเบรกตอนนี้เอากลับมาทำได้นะครับโอเคครับขอให้โชคดีนะครับ หรือว่ามารอบนี้ดาวอังคารย้ายมีเรื่องดีมากกว่าเรื่องไม่ดีครับโอเคครับเป็นกำลังใจนะครับสวัสดีครับ